นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ จุ่มการ์ดโปเกมอนในเซเว่น อี พี สองนะ แรกๆลองนะครับ หลังๆติด ทนกระแสการ์ดไม่ไหว มาดูกันว่าสามซองนี้ผมจะได้อะไรมั่ง ฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับ เพิ่งเข้าวงการครับ ไม่รู้เรื่องเลย ดูซองแรกก็ได้เลยมันจะได้ใบดีไหมเนี่ย ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย เขาบอกให้สลับไปข้างหน้าปะ ปึ๊บ ตัวนี้เคยได้แล้วนี่ อืมอืม เมเกอร์ยู เมโนโกะ กาโลเกะ ไปแล้วสองแรก ผมไม่รู้ราคาเลยนะไม่รู้เกินหรือเปล่า ใครรู้ฝากคอมเมนต์นะเพื่อนๆจะหนักอยู่นะ โตเจียน ยูนัว อาร์ อาร์ อีกแหละ เอ็ม อาร์ ไม่ เอ็ม เอ ป่ะ เอ็ม เอ ไม่ออกเลย นี่ก็น่าจะเกินนะถ้าไม่ เอ็ม เอ โอ้โห หนักจัด เกลือจัดเลยทุกคน ยัง เฮ้ย เอ็ม เอ ครับ ทุกคน เอ็ม เอ ใบแรกของผม เป็นใคร อืม ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ใบทองก็ไม่น่าจะแพงขนาดนั้นทุกคน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วถึงสักร้อยไลค์ผมอาจจะเกิดเปิด ยกบล็อกก็ได้นะทุกคนฝากด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ แต่อยากเป็นกำลังใจให้ผมอะ <coughs> ไตผมวายหมดแล้วครับทุกคน เอาไว้สักร้อยไลค์นะ ขอสักร้อยไลค์แล้วกัน ถ้ามันถึงแล้วผมอาจจะใส่เป็นบล็อกมา เปิดต่อให้ทุกคนดูนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ทั้งหมดที่ได้นะ ประมาณนี้ น่าจะเกลืออยู่ เกลือหนักเลย นี่ก็คือที่ได้ทั้งหมดนะทุกคน ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะทุกคน หนึ่งร้อยไลค์ เดี๋ยวผมยกบล็อกมา สวัสดีครับ ใครหากำไร อย่าไปหาซุ่ม สวัสดีครับ